สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มภาคใต้ตะลอนทัวร์
ภาคใต้ตะลอนทัวร์
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟศิลาอาสน์ค่ะ
แล้วเรากำลังจะไปที่
ชุมพร
ค่ะ เรากำลังจะไปที่ชุมพรนะคะ เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกเพื่อนข้างในนะคะว่าเพื่อนจะนั่งรถไฟไปชุมพรครั้งแรกรู้สึกยังไงค่ะ เดี๋ยวไปถามเพื่อนข้างในกันเลยค่ะ
ไปเลย
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถามสมาชิกของเราทั้งสามคนนะคะ ว่าขึ้นรถไฟไปภาคใต้ครั้งนี้เนี่ยรู้สึกยังไงนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวถามชื่อแต่ละคนก่อนดีกว่านะ
ชื่อมะนาวค่ะ
ค่ะ
ชื่อแยมค่ะ ชื่อหวายค่ะ
ค่ะมะนาวคะไปเอ่อขึ้นรถไฟไปภาคใต้ครั้งนี้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าเป็นการเดินทางที่ไกลพอสมควรและเป็นครั้งแรกที่เดินทางไกลของชีวิตเลย รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ
คะ
เพราะจนนอนไม่หลับเลยค่ะ เพราะได้ขึ้นรถไฟครั้งแรกค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าเป็นได้ไปผจญภัยกับเพื่อนๆเป็นครั้งแรกค่ะ
เห็นบอกว่าคุณหวายขึ้นรถไฟครั้งแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตื่นเต้นมาก
เออ <laughs> ค่ะอ่ะ เราก็อยากจะรู้นะคะว่าเราไปภาคใต้จังหวัด
ชุมพรค่ะ
อ่าจังหวัดชุมพรครั้งนี้เนี่ยเราไปทำอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยนะคะ ก็ไปศึกษานะคะ วัฒนธรรมของภาษาถิ่นของที่ชุมพรค่ะว่ามีความแตกต่างจากการพูดของเราภาษาของเรามากน้อยแค่ไหนค่ะ
ไปศึกษาวัฒนธรรมอาหารการแต่งกายของภาคใต้
ก็จะไปดูวิถีชีวิตนะคะ ก็จะมีการตกกุ้งตกกุ้งแล้วก็ปลาหมึกค่ะ
เห็นว่าที่ชุมพรเนี่ยมีที่เดียวเลยใช่ไหมคะปลาหมึกเนี่ยเราไปเจอกันที่จังหวัดชุมพร
เราจะไปที่ไหนกันจ๊ะ ตอนนี้เราจะไปกรุงเทพ จากกรุงเทพเราจะไปสวี จากสวี
สวี
ไม่ใช่เหรอ
สวี
เหรอ
กระโดดเตะเลย
ด่วนพิเศษอิสลามออกประกาศเที่ยวขบวนที่แปด ขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าเทียบชานชาลาที่สามครับ
เรากำลังจะไปชุมพรนะคะ เอ่อ รถไฟเรากำลังจะมาค่ะ ตอนนี้เรารู้สึกตื่นเต้นมาก ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่จุดชมวิวนะคะแดนโดมโฮมสเตย์นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปเกาะอะไรคะ
เกาะกุลาค่ะเราจะไป
แล้วเดี๋ยว เราจะไปชมเกาะเกาะกุลาใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะเอาลูก
ลูกปูม้าค่ะไปปล่อย
โอเคค่ะ
ให้ธรรมชาติ
เพื่อเราจะได้อนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ แล้วก็อนุรักษ์ปูม้านะคะ ไว้ให้อยู่กับเรานานๆเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ เลยค่ะไปไหนอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนอะลุง
พาไปบ้านข้างล่างค่ะ
ไปไหน
เตรียมตัวใส่ชูชีพได้เลยเรือจะมาแล้ว
เย้
ปล่อยท่านหนึ่งออกก็ได้
เอาลูกปูม้าแล้วเราก็จะเอาไปปล่อยในทะเลนะคะ เราจะได้มีปูม้าเยอะๆ
เอาปล่อยเลย
ช่วยอนุรักษ์ธรรมชาติของเรา
เอง เองไปรับแขกส่งคนนั้นลุงก่อนเชิญเขานั่งก่อน ไปเองไปมัคคุเทศก์ไป
ไป ไปปลา
ไปเลยเชิญนั่งก่อนค่ะลุงลุงจะทำในนี่อยู่อะไรก็พูดไปพูดเป็นไหมเนี่ย
เป็นไหมเนี่ย เป็นน้อย ดอลลาร์เจอปูไหมสามดอลลาร์ ปูอยู่ไหน ตอนนี้เราก็
มันจมอยู่ข้างล่าง
นั่นแหละ มันอยู่ใต้อันนี้บอก สีเหลือง ใช่สีเหลือง เดี๋ยวดูไม่อะไร ได้
แฟนดูเขาด้วยนะ
อุ้ยเขากวนจริงนะ
อย่ายืนนั่งไปนั่งไป
หวายมานี่ไอ้นาวมานี่
ไปตัวเล็กๆไปอัดแถวหลัง
ไปแล้ว
มันยังไม่ได้ไงเขาเขาวิ่งแล้ววะ เขาบอกอยู่ว่าวันนี้มันมันเป็นวันเดือนหงายประจำ
น้ำมันหมด
เรื่องสิ
ยอก ตอนนี้นะคะเราก็เอาลูกปูมานะคะ นี่ดูลูกปูมานะคะ เราก็เอามาปล่อยที่ทะเลนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆช่วยกันปล่อยปูม้านะคะละพร อันนี้เทได้เลยใช่ไหมคะ เทเลยนะ
อย่าให้ลงน้ำนะครับ
อ่ะอีกคนนึงอ้าวป่านป่าน โอ้ เทแบบนี้เทให้ลอยบนอากาศแล้วพรก็เนี่ย
จับตูดมันนี่จับตูด
สูงอีกแล้วพร ทำไมเราต้องให้สูงๆคะ ทะเลเต้น อยากได้ภาษา
มาก่อนก็ได้รองเท้าค่อยเอาขึ้นก็ได้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เกาะ
กุลา
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาถามชื่อพี่เขาก่อนนะคะว่าชื่ออะไรคะ
กุลา ชื่อแดนครับ
พี่แดนนะคะ พี่แดนเป็นคนขับเรือพาเรามาที่เกาะกุลาใช่ไหมคะอ่าเราจะมาถามพี่แดนนะคะ คือพี่แดนเนี่ยเป็นคนที่นี่ตั้งแต่เกิดเลย
ที่นี่ตั้งแต่เกิดครับ
อ๋อ คนที่นี่แต่เกิดเลย แล้วคนที่นี่เนี่ยเขาเอ่อมีวิถีชีวิตอย่างเช่นอาชีพเขาทำอะไรกันคะคนที่นี่
อาชีพ จับปลาหมึกจับด้าวางอ้วนแหละแต่บางคนไม่เหมือนกันครับมาอยู่แต่ในราคากินอยู่แถวหน้าบ้านนี่นะ
อ๋อค่ะอวน
อวนก็เป็นตะข่ายวางในทะเลก็จับพวกจับปลาจับอะไรประมาณนี้นะจับปูอะไรประมาณนี้นะครับ
อะไรที่ขึ้นชื่อของภาคใต้
ใบเหลียง
ใบเหลียง
ใบเลี่ยง
อ๋อใบเลี่ยงแล้วเอามาทำอะไรกิน
ผัดเอามาต้มเอามาลวกได้หมดแหละครับ
อ๋อแล้ววันนี้ที่แดนโดมโฮมสเตย์จะได้กินไหมใบเหลียง
ได้กินครับ
อ๋อจะได้กินคะวันนี้
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวทำเองเลยครับ
อ๋อโอเควันนี้เราก็จะได้มากิน
ทำเองด้วย จะเป็นพ่อครัวด้วย
อ๋อโอเคเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปถ่ายเอ่อ วิธีการทำเอ่ออาหารที่ใช้ใบเหลียงด้วยนะคะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะไปดูวิธีการทำกันนะคะ น้องเต่า ไก่
ชาติเนี่ย มันไม่ได้แต่งไม่เพราะว่า
แรงตาย
ถ้าเราไหวธรรมชาตินี่นะ เฮียกินมด เฮียกินมดเข้าใจไหม
เนี่ย
ตัวเงินตัวทองอ่ะกินหมดเลย
อ๋อ
มาเลี้ยงมันแบบนี้
จับกระดอง
อย่า อย่าหงายท้องมันอย่างเดียว
อู้เหมือนในการ์ตูนเลยเนาะ
อย่าหงายท้องมันอย่างเดียว
อย่าหงายท้อง มันกัดไหม นั่ง
วางไปเลยไม่ได้กัดตัวแค่เนี้ย
นั่งเมื่อกี้บอกขอตัวขอตัวเล็กๆที่สุดได้ไหมคะ กลัวมันกัด เออแบบนั้นเลย ตัว
วางเลย
ขา
แบมือ
พี่มันกัดอ่ะพี่จะเอาตัวมันวางที่มือหนูสิพี่จะเอาหัวมันวางได้ยังไง
ไม่กัดเชื่อดิอย่า
น้องเต่าน้อย
ตอน ค่ะสำหรับช่วงกิจกรรมต่อไปนะคะ เราจะมาเล่นเกมทายคำภาษาถิ่นใต้กันนะคะ โดยจะแบ่งกลุ่มเป็นสองกลุ่มหรือสองทีมนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนั้นเราไปรู้จักชื่อทีมเขาก่อนเนาะ อ่ะทีมนี้ชื่อทีมว่าอะไรคะ
มาลีกิงก
องมาลีกิงกองนะคะอ่ะทีมนี้นะคะชื่อทีมว่า
ลงมาจากแดนดาว
โอ้เสียงดังฟังชัดมากเลยนะคะค่ะสำหรับต่อไปเราจะมีกิจกรรมให้เพื่อนๆนะคะ แต่ละทีมนะคะ ออกล่าหาคำภาษาถิ่นภาคใต้นะคะ ภายในเวลา ห้า นาทีนะคะ แล้วเรามาดูกันว่ากลุ่มไหนจะหาคำภาษาถิ่นใต้ได้มากที่สุด ไปเลยค่ะ ลุงไปไหนคะ
ลุงเป็นคนตายไหมคะ คำศัพท์ภาษาใต้ที่เป็นคำกริยา
กินกินก็กิน นอนก็นอน
เอาที่
วิ่ง
วิ่งวิ่งแลน
แลนแลน
แลนแลนแลนเร็วเร็ว
แลนเร็วเร็ว
วิ่งเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
วิ่งแล้วมีคำว่าอะไรเป็นคำกริยา
อย่าถ้าอย่าช้าก็อย่าแช่
อย่าแช่
อย่าแช่
เออ
เป็นไม่รู้
โกหกเออโกหก
โกหกโกหกคำเดียวเคี้ยว
หกขี้หกขี้หก
อร่อยก็ร่อย
อร่อย
ร่อยแรง
อร่อยแรง
ร่อย
ร่อยแรง
คำใต้ก็สับปะรดก็อย่านัด
อย่านะ
สับปะรดอย่า
อะไรอีกคะฝรั่ง
ฝรั่งชมพู่
ชมพู่
ฝรั่งก็เรียกชมพู่ทางทางใต้ลงไปอีกนะแต่แถวชุมพรเนี่ยชมพู่
แล้วชมพู่เรียกว่าอะไรคะ
ชมพู่น้ำดอกไม้
น้ำดอก
อ่าคือเป็นภาษาใต้แถวนครแถวสุราษฎร์
จะไปไหนยังไม่ได้
จะไปไหนก็จะไปใส่
จะไป
เท่าไหร่
ซื้อปากกาดินสอ
เหมือนกัน
หลอดไฟ ตู้กับข้าว
รองเท้าเขาเรียกเกิบ
เกิบ
เกือบ
เกือบ
เกือกเกือก
อาหารนะคะลุงอาหาร
ก่อนที่เรานะคะจะให้เพื่อนๆมาทายคำภาษาถิ่นนะคะ เราจะให้เพื่อนๆสลับกันดูคำศัพท์ที่ไปหามาของแต่ละกลุ่มก่อนนะคะภายในหนึ่งนาทีเท่านั้น ใช่ค่ะ ความพร้อมของแต่ละกลุ่มค่ะกลุ่มนี้ชื่อว่ากลุ่มอะไรนะ อะไรนะ มาลิงกิงกอง กลุ่มมาลิงกิงกองพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
มากเลยพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อาทีมนี้ชื่อทีมว่าอะไรนะคะ
ลูกมาจากแดนดง
ลูกมาจากแดนดงพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วส่งตัวแทนกลุ่มมาเริ่มค่ะ เร็ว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 เอาผ่านเร็ว ร้อย ได้ได้ อ่ะคู่ต่อไปนะคะ บอกเราแปลว่าอะไร
สต๊อปอย่านะ
อะไรวะ เร็ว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  ไม่ไปคิวคิว เราจะไปกันต่อเรื่อยๆเลยมา ไปเลยไปเลยไปเลยไปไหน สี่แล้วสี่แล้ว ต่อเท่าไหร่ สี่ต่อสามแล้วนะคะ
ไปไหนวะวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย อย่าช้าอย่าช้า
อย่าช้าต้องเป็นภาษาใต้ด้วย
อย่าช้าอย่าช้า ช้าช้า
เอาไว้
แช่อย่าแช่อะไรแช่อะไรแช่
ตอนนี้นะคะ เราได้ข้อสรุปออกมาแล้วว่ากิจกรรมเกมเมื่อกี้เราได้ทีมที่ชนะนั่นคือทีม
ลูกมาจากแดนด